งโยงให้มาระโย ระยาจำปีจำปีลอยไปจะพวงมาลอยลอยมาลอยมาละเวอลอยไปจะพวงมาลอย
ลอยมา
นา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 
นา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 
นานานา
บริกันนานา
นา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 
แหล่ที่แหล่ที่
เด็กมาละวะ
นานามันนานา
นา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 
เออนานา
นานา
เออ
เลวังกายมันรวนยาเล
ระโยระโยใจตรงโมตรงติงระยาระโยระโยใจตรงโมตรงติงระยาจำปีจำปีลอยไปจะบวงมาเลยลอยมาลอยมาละเวอลอยไปจะบวงมาเลยมันลอยมา
นัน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 
นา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 
ผู้ว่าก็มา
ผู้ว่าก็มา
ตะร่มชายก็มา
นานามา
ตะนันวัดก็มา
นานา
ตะร่มปราดก็มา
ต้มปลาก็มา
ฮันเลวังกายมันรวนยาเล
ระโยระโยใจตรงโมตรงติงระยาระโยระโยใจตรงโมตรงติงระยาจำปีจำปีลอยไปจะบวงมาเลยลอยมาลอยมาละเวอลอยไปจะบวงมาเลยลอยมา
นัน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 
นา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 
นานานา
นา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 
นายอำเภอก็มา
เออมา
ปาลัดก็มา
โลกมา
เรียนกกก็มา
นั่นมา
ผู้ใหญ่ก็มา
นั่นเด้มา
พ่อแม่ก็มา
เออนั่นมา
แม่ป้าก็มา
เออนั่นมา
ฮันเลวังกายมันรวนยาเล
ระโยระโยใจตรงโมตรงติงระยาระโยระโยใจตรงโมตรงติงระยาจำปีจำปีลอยไปจะบวงมาเลยลอยมาลอยมาละเวอลอยไปจะบวงมาเลยลอยมา
ไอ้ยา ฮัลโหลสลามสลาม อร่อยบังมาแต่ไหนนี่
บังมาแต่ละกาตาแหละ
ว่ามาแต่ละกะตาละบังมาทำพรื้วันนี้
บังมาใกล้เป็ดใกล้โปรยแต่
อร่อยนี่บังมาใกล้เป็ดใกล้พลอย
มาใกล้เป็ดใกล้โปรย
แผงไม้อะ
อะ
แผงไม้
เพลงเลยใกล้เป็ดใกล้พลอยเดี๋ยวบังมาขึ้นเรือแกน้อย
บังมาคุณเรือตีน้อยบังกานานจังแล้วจำไม่ได้
ขึ้นแกโตอินกว้างไหม ฮะ
มันตรงนั้นแหละ
ออกมาขึ้นแกโตอินกว้างนี่นะบังนะ อร่อยลินบานี้วันนี้มาจับรางวัลแล้วไหมบัง
ไม่ได้จับที่มาถึงกระแต่งตัวเลย
มาตึงแต่งตัวเลยไอ้จ้า แต่นี่เดียว มันกับวิ่งมามันนี่จน นี่บังมาตึงแต่งตัวเลย
มันบังมา
ได้เจอบัตร
แต่งตัวเลย
แล้วนี่บังอีไปไหนแล้วเดียว
นี่บังไหวป้าเมียลบเมืองแน่
อีลบลากาตาแล้ว
มัน
ต้องลาตันเจ้าเมืองคนนะตันเจ้าเมืองหนังอยู่โน่ตันเจ้าเมืองตันรองเจ้าเมืองตันผู้ว่าเลย เออไว้ร้านนะอันไอ้ได้เดี๋ยวก็ตังตันผู้ว่าโดยปะเนี่ย รุดตรงลาตันผู้ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่าเด้แล้วเมียอยู่ไหน
โอ้เมียอยู่ไหนวะ
แล้วมาอยู่นี่นานแล้วไหมบัง
นานแล้ว
นานนะ
นะสักประมาณ10 ปีวะ
10 ปีวะแล้ว
มัน10 ปี
มาอยู่นี่ว่าได้10 ปีครึ่ง
เอย
อยู่นี่ได้10 ปีครึ่งได้เมียคนหนึ่งเธอจวนยันยี
ไอ้ยา
โบเรนลาโบรันยาวา
โบเรนลาโบรันยาวาพี่แขกที่มากายาสูงสู
อยู่กาเบียบางได้เดี๋ยวอยู่กระบี่นี่10 ปี อยู่กระบี่นี่ได้10 ปีได้เมียกี่คน ได้กี่คนอยู่กระบี่
ได้เมียหนึ่งคน
กับปันนี้นะเรียกมาเลยที่
เออยี
เอ้ย
ไหนล่ะอยู่ไหนนี่
มาไหนน้องอยู่ไหนอยู่ไหม มาถึงหน้าห้องว่าเรียกน้องเรียกยาย หน้าน้องเรียกน้องเรียกยายเอออยู่ไหนทำไรอยู่เรา
โบเรนลาโบรันยาวาโบเรนลาโบรันยาวาพี่แขกที่มากายาสูงสู
มาเร็วมึงแล้ววะ มาตะนุย วัดมาเลยจากอีดนี้ เมียไอ้บัง เมียไอ้บัง ไอ้บังมาอยู่นี่อยู่กระบี่นี่ได้เมียหนึ่ง ไปอยู่ภูเก็ตเมียร้องอยู่ตรังเมียจ้ำอยู่ได้เมียจ้ำสี่คน
น้ำตาน้องเออปลาดูยอง ละบุมาตันยองทำไรละน้องกาจูลอกอ บุมาตันยองยองไรละน้องจูดอกลอกอ10 นิ้วไว้ทอทอมอมานั่งอยู่แล้วเอิงเออตรงนี้ เราอาตันยองยองไรละน้องกะจังดอกแค่ ละบุมาตันยองยองไรละน้องมาจังดอกแค่ ท่านมาเอิงเอ้ยได้แลในค่ำคืนนี้ของเราเจ้าอาวลึก ท่านก็จะภูมินำมาให้มาแสดงท่านก็จะภูมินำมาให้เราแสดงคืนนี้นั้นไม่ได้แรงเรามาแสดงให้พี่น้องได้ชม ย่อไหวผู้ว่า ท่านนานั่งอยู่ข้างหน้า ย่อไว้ท่านผู้ว่า ท่านนานั่งอยู่ข้างหน้า ไหวร้องเอิงเอ่ยเสียกันท่านมานั่งครันเอ่ยทันเวลา
น้อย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  น้อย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 น้ อยน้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 อย ไม่โอ้ยก็ได้พบกันแล้วนะมารู้ร่มกูกันเลยเหมือนกับปีตายโอ่งกับลงไม้เกียน ไม่รู้ว่ามันขู่กันแหละ
อะไรที่มันขู่กันปานนั้น
แกมันขู่กันจริง พอจินนาเสียงมงถ้าเรามากับกรนสี
ว่ามองทับมาเลยครับกลอนสี
จินเสียงมงทับผมกับกรนสี
แม่ตามองทับไม่โตครับกลอนสี
ลาปีลาน้องมาลาน้องลาพี
ลาน้องต้องลาน้องลาพี่
ลาผู้ว่าคนดีกับผมนี่ก็ลา
ลาตานผู้ว่ากะโตนี้ต้องลา
ตานนี้ตรมใจผมกับรายรายกว่า
สมใจต้องกลับรายสายฟ้า
10 นิ้วบูชากวันทาไว้เปย
แม่บูชาน้องวันทาไว้ไป
ไว้ทานอนุวัตคนนี้ยิ่งเย้ย
น้องอนุวัตทานจัดยิ่งเย้ย
ทานรงเกรียงไกรก็ไกลไกลรู้ดี
โอ้เกรียงไกลและไกลไกลรู้ดี
โอ้ตานจมปราแต่ตานได้ทุกสี
โอ้สมปราดให้ทานได้สุขี
จำคนมังมีหลังให้ได้โภคา
โอ้มังมีให้ทานได้โภคา
อย่าได้สาวได้มองให้เงินกองตรงหน้า
อย่าสาวมองให้เงินกองตรงหน้า
ให้มีโภคาร่ำรวยเงินทอง
โอ้โภคากะร่ำรวยเงินทอง
อวยพรตั้งปีปั๊มอวยพรปีนง
โอ้ตั้งปีเราอวยพรปีน้อง
ให้ทุกเนืองนองเงินทองไหลมา
โอ้เงินทองให้เงินทองไหลมา
ซื้อบัตรกันเถอะครับซื้อบัตรกันเถอะครับให้ได้รางวัลนะ
โอ้เธอครับให้รับรางวัลเย้ย
ให้ได้โภคาเงินทองเนืองนอง
โอ้โภคาได้เงินทองเนืองนอง
ให้ได้รถไปกี้ได้รถไปกี้ก็ตั้งปีตั้งนอง
ออกไปขี้ได้ตั้งผีตั้งน้อง
เงินทองเนืองนองเหลืองลอยโภคา
เรื่องร้องว่าร้องลอยโภคา
เก้าคนพาที่ยังไงตกจะก็หยิบก้นหกขึ้นมาแล้วนะ
พาที่นะอย่างไอ้ตกก็ยิบยกกลอนหกขึ้นมาแล้วนะ
แล้วนะพี่เอ้ย ลาวนะก็ยิบกลอนนกยกมาแล้วนะ
จะขอยิบกอลอกยกมาแล้วนะจะขอยิบกอลอกยกมาแล้วนะ
ยกมือบายบายกะโตนี่ก็ลา
บายบาย
โตนี่ก็ลาทุกเวลาต้องลาไปลาไป
จ้าติงน้องน้อยน้อยติงจ้าจ้าถึงเวลาต้องลาไปลาไป
ลาพ่อลาแม่ลาเต้าแกแม่ป้า
ลาแม่
เต้าแกแม่ป้า
และแซมนี่ดีว่าเราลาไปลาไป
จ้าติงน้องน้อยน้อยติงจ้าจ้าคุณแม่ต้องลาไปลาไป
น้อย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 แก
ไอ้น้อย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 แก
ลูกผู้รักให้ลงจับลงแก ลาแม่หนุ่ยลาป้า
ลาแม่
น้องลาป้าลาตังอามา ปึด
เรา น้อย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 แก น้อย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 แกลูกผู้รับไอ้เพลงจับเพลงแก
ไอ้ลาแล้วป้มลาคืนนี้
ลาแล้วต้องลาคืนนี้
ถูกลอตเตอรี่ให้เงินทองเยอะแยะ
ไอ้น้อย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 แกไอ้น้อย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 แกลูกผู้รับเป็นเพลงชับเพลงแก
ลาตั้งพอลูกจังเลเกตา
ตั้งพอโนเลเมเต้า
ลบแล้วแล้วอย่าลืมรองเท้าเตะ
ไอ้น้อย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 แก น้อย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 แกลูกผู้รับไปลงจับลงแก
ไอ้ลาแล้วให้แม่นอนควัน
ลาแล้วให้แม่นอนควัน
ถูกได้รางวัลรางวัลเยอะแยะ
น้อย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 แก น้อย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 แกลูกผู้รับให้ลงจับลงแก
โอ้ว่าไงพี่น้องได้รางวัลเยอะแยะอามเอ้ยอามเอ้ย
ครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับ